ถึงน้ำหอมพูดถึงของฝากนี่งานนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะเราก็จะต้องมีของขวัญมอบให้ในช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่คุณผู้ชมเตรียมอะไรไว้แล้วหรือยังคะถ้าเกิดว่ายังนึกไม่ออกดิฉันชวนมางานนี้รับประกันได้มีของถูกใจค่ะ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวงานสุดยิ่งใหญ่แห่งปีของดีทั่วไทยครั้งที่หนึ่งหรือว่างาน Thailand Finest ค่ะคุณผู้ชมจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก ธันวาคมอันนี้แจ้งทราบล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะณ ฮอลล์ เจ็ดถึงแปด Impact เมืองทองธานีค่ะเขาจะรวบรวมเอาผลิตภัณฑ์ OTOP Select ที่ได้รับการคัดสรรจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเอามาจัดแสดงและจัดจำหน่ายกว่า หนึ่งหมื่น รายการมีผู้ประกอบการ OTOP Select จากทั่วประเทศมาออกบูธ สี่ร้อย คูหาค่ะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นการผนึกกำลังระหว่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับ ห้า หน่วยงานภายใต้การกำกับของกระทรวงพาณิชย์ทั้งกรมทรัพย์สินทางปัญญากรมการค้าต่างประเทศกรมการค้าภายในกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศและกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศในการนำสินค้าของผู้ประกอบการแต่ละหน่วยงานเข้าไปส่งเสริมและก็สนับสนุนมาร่วมจำหน่ายในครั้งนี้ด้วยค่ะสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ หมายถึงว่าต้องได้มาจากพื้นที่นั้นๆที่เดียว
ใช่ครับ
ที่อื่นนะมันก็จะไม่เหมือนมาด้วยค่ะคุณผู้ชมกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็มีสินค้าทางเกษตรนวัตกรรมหรือว่าอภินะคะของกรมการค้าต่างประเทศสินค้าและผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกโดยกรมการค้าภายในสินค้าที่ใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศสินค้าฮาลาลโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP Select ที่ได้รับการส่งเสริมเข้าจำหน่ายณร้าน OTOP ภายในสนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองภูเก็ตด้วยค่ะผู้ประกอบการที่ได้รับการส่งเสริมต่อยอดพัฒนาสู่ช่องทางออนไลน์และผลิตภัณฑ์ OTOP ภายใต้เครือธุรกิจ Mock Biz Club นะคะโดยสินค้า OTOP Select ที่นำมาแสดงแล้วก็จำหน่ายภายในงานเนี่ยคัดสรรมาแล้วเขามีทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันกินดีอยู่ดีดูดีแล้วก็สวยดีอย่างกลุ่มกินดีเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นอาหารกับเครื่องดื่มที่โดดเด่นเรื่องรสชาตินะคะพิถีพิถันเรื่องของการใช้วัตถุดิบสดใหม่ความอร่อยมาจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยส่วนอยู่ดีก็จะเป็นกลุ่มของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกดีไซน์สวยงามทันสมัยพลังสร้างสรรค์จนได้ผลงานชิ้นเอกออกมาค่ะส่วนกลุ่มดูดีก็จะเป็นกลุ่มผ้าเครื่องแต่งกายสวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวประณีตใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตและสุดท้ายเป็นกลุ่มสวยดีนะคะเป็นกลุ่มสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารแต่ว่าเน้นดูแลสุขภาพตามวิถีปัญญาและภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะภายในงานนี้ก็ยังแบ่งออกเป็นโซนต่างๆด้วยนะคะทั้งโซนสินค้าที่นำผลิตภัณฑ์ OTOP Select จากทุกภาคส่วนมาจัดแสดงไว้ มีโซนช็อปชิมชิลแชร์โอ้รวมกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ทุกท่านสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเลือกชิมได้มากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ และที่สำคัญใครที่ชอบเรื่องความงาม แวะโซน Health and Spa ค่ะ มีเรื่องสุขภาพทั่วไทยทั้งบริการนวด แล้วก็การเลือกซื้อสินค้าจากภูมิปัญญาไทยนะคะ มีโซนธุรกิจเหมือนกันนะ ท่านใดพอดูปั๊บอุ้ยอยากลองเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้เลยทันทีค่ะ แล้วก็มีโซนสำหรับนักชิมทั้งหลาย เป็น OTOP Food Hall รวบรวมอาหารนานาชนิดจากทั่วทุกภาค มารอให้ทุกท่านไปช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ งานนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ ของดีทั่วไทย Thailand Finest ครั้งที่หนึ่ง จัดโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ สองถึงหก ธันวาคมนี้นะคะ อย่าไปผิดนะคุณผู้ชม สองถึงหก ธันวาคมนี้ ฮเจ็ดถึงแปด Impact เมืองทองธานี ดิฉันมีรถเข็นว่างๆอยู่หนึ่งคัน
ครับ
เวลาไปเราจะไม่หิ้วนะคะ
ลากดีกว่าง่ายกว่า
เพราะว่าเราซื้อเกินหิ้ว
ใช่แล้วครับ
หิ้วไม่ไหวลากไปเลยค่ะ มีของหน้าเหมาหลายอย่างเลยค่ะ
อืม พัก